ก็ ตุ้มตามตุ้มตามเอารอดนี่น้ำรอดนี่น้ำรอดนี่น้ำ
เดี๋ยวรปภ
เติมเลยเติมเลยอยากเบิ้งอยู่เนี่ย เร็วเนี่ยเร็วเนี่ยไว้รุ่นใจห้อน เออ เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งูจงโปงแต่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลึกใส่อย่างไหน
ใส่รุ่นเนี่ย
เดี๋ยวก็จะเพิ่ง เนี่ยเห็นว่าน่ะจุบล้มมันมาโจกันนี่ เอา มันสิเข่าวะล่ะ
เอา
เดี๋ยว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  เอ้า โอ้ตกใจบดผู้เบิ่งอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวยิงนั่นต่อเลยไม่ต้องใส่ลมก็ได้ลองเบิ่ง เอาไปยิงต่อกับเขาคือกันไม่ต้องใส่ลมเป่า ขึ้น เอาคิดว่าขึ้นมาขึ้นเอา FC เพิ่นว่าขึ้นเนาะ เออนี่ละ
แม็กไม่มันจะล่มแล้วเนี่ย
เอาขึ้นมาขึ้นเอา ไม่ต้องใส่ลมเติม ไม่ต้องใส่ลมเติม เอาทดสอบทดสอบขึ้น เอาขึ้นมาขึ้นเอา เดี๋ยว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  จะมาขึ้นบ่
โมเกิน
เอาดิจะมาขึ้นบ่
ขึ้นมันก็ดี
ไว้ขึ้นแน่นเลยเอา
มันแน่
โอ้ยแมนบ่
แล้วคอยโบนะ
มันคือบ่ขึ้นแล้วบัดนี้ เอาล้อเบิ่งไหมล้อเบิ่งไหม มันเป็นน้ำหล่อซื่อๆ เอาขึ้นบ่ขึ้นเอา โอ้ยมาแมนดอกมันเป็นน้ำ คนเห็ด โอ้ยบ่ขึ้นจ้อย เปลี่ยนหล่อไหม
ลมเบิดลมเบิดปั่นมาทันแล้ว
เดี๋ยว เขาต้องเอาใส่ไก่ออกใส่ไก่โอ้ยมันบ่เอาใส่ไก่ออกเนาะ เดี๋ยวเขาบ่ใส่ไก่นะ ใส่ไก่ใส่ไก่พี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่าใส่ไก่ครับเนี่ยใส่ไก่ครับ โอ้ใส่ไก่รถ อันนี้เขาเรียกว่าใส่ไก่เด้อเนี่ยใส่ไก่ นี่ครับ <laughs> เอ้าผู้พี่ อันนี้มันแม็กอีซูซุ
เอาใส่ได้ไงอ่ะ
ปกติมันใส่ไม่ได้
นั่งอยู่แล้วเขาว่าจับใส่ให้
เฮ้ย ใส่สด แล้วฝาครอบใส่ได้ไงเนี่ย
อ้าว มาเอโซ
รู้ป่าวว่าในประเทศไทยอ่ะมีไม่ถึง100คันที่ทำแบบนี้ พี่หนึ่งในนั้นที่อยู่ในกลุ่มนี้
ธรรมดาจริงๆจะไม่เอาไอ้นี่เดี๋ยวกาโตต้าจะเอากาอีซู
เนี่ย บางตั้งใจจะมาใส่ชุดนี้
โหพระเจ้าไกลสุด
ไม่ต้องเปลี่ยนได้ไหม
ใส่นี่ให้แกไม่ชอบแกไม่พอใจ
ใส่
โอ้ยกระทะเหล็กมันรุ่นโบราณแล้วใช้มาหลายปีแล้ว
เมียบอกมาเปลี่ยนล้ออะไรได้กระทะเหล็กไปอีก
จะเปลี่ยนทั้งทีก็ จะเปลี่ยนทีก็เอาดีๆไปเลย
ต้องไม่พอใจ ไม่พอใจ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะแถมฝาครอบอีซูให้อีก4ฝา
แต่อยากเปลี่ยน
วันนี้ ขับรถโตโยต้าแม็กโตโยต้าสัก1 เดือนแกะฝาครอบโตโยต้าออกแล้วก็ใส่ฝาครอบอีซู
โอเค
ของแถมจัดไปรถ
มีอะไรอ่ะ
ก็ฝาครอบดีแม็กไงเดี๋ยวให้
อันนั้นมันติดอยู่แล้วก็มันล้ออยู่แล้วแถมไป
นั่นแหละก็แถมไป แถมไป ครับผม
อันนี้ใส่บิ๊กแคมรุ่นเก่าได้ไหม
ใส่ได้เลยครับ
เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้กระทะพร้อมยางไม่ถึงหมื่นหรอกครับล้อป้ายแดงนะ ไม่ถึงหมื่นเพราะว่าล้อมันเก่ากระทะเก่า อ้าว อันนี้คือเขาได้วะเนี่ย
โอ้ย ส้มมันเบิดหน่อยเดี๋ยว
อันนี้นี่ไม่ต้องแกะฝาครอบเอานะพี่เนาะ
ครับ
รอนี่ใส่อย่างนี้เลยเนาะ
ได้เอาของแถมไปด้วยเอาไอ้ตัวตา
เอานี่ของแถมครับ
ชุบลม
ไม่ใช่จุบลมอันนี้นี่ไส้ไก่
6,000เนี่ยไม่ถึงหมื่น
อันนั้น 9,000 กว่าบาทครับตอนนั้นเป็นยางป้ายแดงนะ เป็นยางป้ายแดง อ่ะใส่ไก่เอา
ปวดโพ่ใส่ไก่
จับไปดีๆจะมันหายมันของหลอดสีแดงดิ อันนี้เจ้าใส่ไก่แล้วบ่
ใส่ไก่ ยังไม่ได้ใส่
อ่ะเดี๋ยวพาไปเบื้องหลังกันครับพี่น้อง จังหวัดเทียครับ ไลฟ์สดอยู่ครับผมสวัสดีครับ วันนี้กี่คันนะ
เกือบ50 คัน
เกือบ50 คัน
ครับ
FC บอกว่า ผมไม่เชื่อหรอกว่า50 คัน วันนั้นผมมาน่ะตั้ง70 กว่าคันว่างั้น
70 คันแต่วันนี้วันธรรมดา
มันธรรมดาเนาะ
มาเรื่อยๆ
ถ้าไม่ธรรมดานี่70-80 คัน
ตรงไหน เขาบอกว่าจะเช็คช่วงล่างฟรีเช็คไหมเนี่ยเช็คให้ปะเนี่ย
ใช่ครับ แต่ตู้กระจกก็ได้
เดี๋ยวไปเช็คที่โน่นเลยครับ เขาจะมีที่เช็คอีกที่หนึ่ง ไม่ใช่เสร็จแค่นี้นะคันนี้เปลี่ยนยางช่างคนโน้นถ่วงล้อช่างคนนี้แล้วก็ถอดล้อถอดยางช่างคนนั้น
นั่น
พอทำเสร็จปุ๊บช่างอีกคนนึงขอรถมาข้างนอกเพื่อตรวจสอบคนเรียบร้อยแล้วช่างอีกคนนึงเอารถไปถ่วงล้อไปตั้งศูนย์ใหม่เช็คช่วงล่างใหม่
อ๋อไม่มีแอบไม่มีส้มอะไร
เอ้ยไม่ได้เลยช่างหลายคนนู่นช่างที่จะตรวจเช็คช่วงล่างเราอยู่นู่นเขาเรียกว่า QC เราคันเดียวนี่ใช้คนเปลืองนะ <laughs> คือว่าที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าช่างจะได้ดูแลลูกค้าได้อย่างทั่วถึง ไม่ใช่ว่าดูแลแค่คนเดียวคันเดียวไม่ใช่
ว่าไป
สมมตินะ อย่างช่างคนนี้เขาลืมขันน็อตล้อ
ใช่
QC ไปตรวจเจอว่าเฮ้ยมึงลืมขันนะ
เออ
อย่างน้อย QC ก็มาต่อว่ามันได้ มันก็แก้ตัวไม่ได้ ถ้ามันขันเองทำเองตรวจงานเอง มันก็โอ๊ยลืมขันมันก็ใส่เองของมันมันก็เขาเรียกว่า มันจะไม่สามัคคีกัน พยายามสร้างความสามัคคีให้กับทีมงาน ถ้าใครว่างก็ให้เก็บขวด เก็บ ทำความสะอาด พอเก็บเสร็จปุ๊บก็มากวาดบ้านกวาดทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยก็ต้องมี5 สอต่อ หลายขั้นตอนนะ อันนี้ก็ คิวที่เท่าไหร่นะวันนี้
ไม่รู้มาตั้งนานแล้ว 3 ชั่วโมง
ไปดูบัตรคิวปะ มันก็นานเถอะเพราะได้คิวบ๊วยหรือเปล่าไม่รู้นี่
คิวพูดอะไรมาถึงก็ถอดล้อเลยเนี่ยยังไม่เสร็จเลย
โอ้โหถ้าเป็นผมนะมาถึงปุ๊บผมสั่งเกงเลยนะ
ลูกร้องก็ งาน
อ๋อคิวที่83โอ้ยคิว38แสดงว่าคิวที่40เขาเสร็จไปหมดแล้วเนี่ย
ไปหมดแล้ว
<laughs>
40 4อะไรเข้าไปหมดแล้ว
เพราะว่ารถคันนี้เขาเรียกว่ารถหวานเย็นไปเรื่อยๆเพราะว่าเก้าอี้มันก็เยอะ
หวานเย็น
รถมันนั่งได้หลายคนแม็กมันก็หลายก้านมันก็เลยใช้เวลาทำนานไม่เกี่ยวกันไหมนะ
เกี่ยวความรู้มั่วมั่ว
<laughs>
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
ไม่ใช่หรอกก็คือว่านี่ที่มันช้าก็
เปลี่ยนสองรอบ
ถอดล้อใส่ล้อนะสองรอบ
ไปสองชุดเลยทีเดียว
เอาง่ายๆว่าทำรถคันเดียวเหมือนทำสองคันอ่ะ
ใช่
มันก็เลยต้องเวลาคูณสอง
วันเดียวใส่สองชุด
แต่มันจะเสร็จช้าเสร็จเร็วช่างมันขอให้มันเสร็จภายในวันนี้เพราะพรุ่งนี้เราต้องใช้งานเห็นไหม
ถูกต้อง
ไม่ใช่ว่าวันนี้ทำให้เสร็จทำต่อพรุ่งนี้โอ้ยมันไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถ้ามาที่นี่ต้องเสร็จภายในวันนี้เท่านั้น งานที่นี่ไม่เคยค้างนะวันนั้นผมทำไป70คันนะ ลูกค้าไม่มีค้างสักคัน ไม่มีค้างเลย บอกเลยว่าใครมาทำที่นี่นะ
ไม่มีใครค้างกลับบ้านก่อนรถทิ้งไว้
โอ้ยไม่ได้ทิ้ง
ไม่ได้ฮะไม่ใช่ฮะ
ไม่ได้ เพราะพรุ่งนี้เราต้องทำงานใหม่ต่อ พอตอนเช้านะ เมื่อเช้า FC มาคันแรกตี 5เลยนะ คันที่สองประมาณ6 โมงเช้า คันที่สามก็6 โมง เขามาแต่เช้าเพื่อมาทำช่วงล่างนะครับ พอคันแรกมาปุ๊บเราก็ต้องรีบดูแลเขาเป็นอย่างดีแล้วก็ดูจนจบ ไม่ปล่อยทิ้งจนข้ามวัน นะครับ แล้วก็นี่ก็ เช็คระบบเบรกด้วยเนาะ
เรียกเปลี่ยนไปด้วย
ก็เดี๋ยวเหลือเช็คศูนย์ ครับ ถ้าเปลี่ยนยางเฉยๆนะมันไม่นานหรอกแป๊บเดียว
แล้วถ่ายน้ำมันเครื่องมีรถพิเศษอะไรป่ะ
ขึ้นแม่แรงถอดล้อเปลี่ยนยางก็แป๊บเดียว
เปลี่ยนอะไรหลายอย่างเลยจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยรถพิเศษอะไรป่ะ
น้ำมันเครื่องเราก็มีบริการน้ำมันเครื่อง10,000 กิโลนะ ปกติราคาก็เกือบเกือบ 2,000 อันนี้เราแค่1,000 กว่าบาทเอง น้ำมันเครื่องก็ไม่แพงกรองเครื่องก็แถมค่าแรงก็ไม่ได้คิดอีก เห็นไหมถูก
เขาบอกคิดไปแล้ว
มาที่นี่สบายเลย
เขาบอกคิดไปแล้ว
โหเราไม่เอากำไรเยอะเราเอาคุณภาพแล้วก็
ครับ
เอาให้ FC อยู่ได้เงินทองมันหายาก
หายาก
ขับรถตู้โดยสารก็ลำบากรับรถตู้รับจ้างก็ลำบาก คนไม่มีคนจะเหมารถอ่ะเนาะ คนไม่จำเป็นไม่ออกจากบ้านนะทุกวันนี้
มันแพงดีนะติดแก๊ส
ติดแก๊สก็แพงอยู่
แพง
แพงค่าซ่อมบำรุง นายจะต้องเปลี่ยนยางนายจะต้องทำช่วงล่าง
เดี๋ยวดูตังก่อนพอเปล่าจะถ่ายน้ำมันเครื่อง
นายจะต้องต่อพรบ นายจะต้องเปลี่ยนภาษีอีกโอ้โหเยอะแยะ
จะถ่ายน้ำมันเครื่องรู้ตังพอเปล่า ไปกดสองรอบแล้วหมดแล้ว
ได้
กดหมดแล้ว
เดี๋ยวผมจะมีแคตตาล็อกตารางน้ำมันเครื่องให้อยู่ทำไว้เป็นเรื่องเอาได้เลยว่าอยากจะได้รุ่นไหนแบบไหนต้องเป็นน้ำมันเครื่อง common rail โดยเฉพาะโอเค
ติดแก๊สด้วยน่ะ
ถ้าเป็นแก๊สก็จะเป็นน้ำมันเครื่องLPG ครับ
ใช้ตัวไหนดู ใช้แบบไหน
เดี๋ยวโจดูน้ำมันเครื่องเบนซิน ครับ
เท่าไหร่ แบบ
เดี๋
พันเดียวอะไรนี่นะ
ยวคุยทั้งโจเลยเขาจะมีราคาให้อยู่ ดูโตโยต้าคันนี้ครับโตโยต้าคันนี้ คันนี้ก็ล้อเดิมครับเปลี่ยนแค่ยางอย่างเดียวครับเป็นยางโยโกฮาม่า4เส้นอยู่ที่ 15,500 บาทครับตัวนี้ครับ ใหม่ๆเท่านั้นเลยครับ ยางใหม่ๆครับ 15,500 ครับชุดนี้ครับ ราคานี้คือ ติดตั้งฟรีนะครับถ่วงล้อฟรีนะครับตั้งศูนย์ฟรีนะครับค่าบริการฟรีรับประกันหลังการขายอีก1 ปีครึ่งครับโอ้โห บอกเลยว่า คุ้มแน่นอนครับคุ้ม อ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวช่างเก่งกับช่างวุฒิช่วยกันเปลี่ยนสายเครื่องนะ จัดการเลยเปิดเบาะเลยน้ำมันเครื่องเติมใต้เบาะรถตู้ เปลี่ยนสายน้ำมันเครื่อง มาตั้งนานแล้วตั้งแต่คิว38นู่น วิโก้คันนี้คิวที่เท่าไหร่นะวิโก้คันนี้ วิโก้ เรียบร้อย อ่ะครับ FC ครับก็40กว่าคันก็ถือว่าทะลุเป้านะครับสำหรับวันธรรมดาธรรมดานะครับ FC ครับ คลิปที่2นะครับจะพามาดูล้อมือสองด้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวช่างจันจะพามาดูกับช่างอาทิตย์นะครับ นะล้อมือสองนะครับใครที่ดูอยู่ณตอนนี้นะครับอย่าเพิ่งใจจะเพิ่งไปไหนเนาะ นะเดี๋ยวช่างจันเบรกกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะพามาดูล้อมือสองทั้งหมดที่อยู่ในร้านนะครับโอเคนะครับขอกินน้ำแป๊บหนึ่ง